ทีมท่าแร่ยูไนเต็ดแผนการเล่น 4-4-2 ผู้รักษาประตูหมายเลข1ป๊อปมงคล มือกาวตัวใหญ่ใจมด หมายเลข2แบ็กซ้าย เล็กสั้นขยันสู้ จูเนียร์เซนเตอร์หมายเลข3อลันลอยจากอังกฤษเซนเตอร์หมายเลข4มาตินลีเวอร์จากสกอตแลนด์หมายเลข5ตุ่มลายเซอร์แบ็คขวาที่ไม่ถนัดขวาซ้ายก็ไม่ถนัดไม่ถนัดอะไรเลยหมายเลข6ปีกขวาสาวราชภัฏสกลจ๋าแพรวพราวหมายเลข7กองกลางมิสแกรนด์ชัยนาท2022อันชัญญธิดาหมายเลข8กองกลางมิสแกรนด์ขอนแก่น2018เฟิร์นพัชราหมายเลข11ปีกซ้ายอาร์ตวรโชติจากเรื่องสบายดี3ภาคหมายเลข9นุกธนดลศูนย์หน้าตัวเป้าคนโก้แต่ยิงไม่เข้าโกสักทีหมายเลข10กองหน้าศูนย์หน้าตัวพ่อเครื่องดื่มไม่เคยพร่องก้องห้วยไร่ ทีมท่าแร่ยูไนเต็ดโค้ชโดยศักดิ์ชัยดีนานจากสบายดีหลวงพระบาง